สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Victory Mom นะคะ และดิฉันคัทลียาแมคกินทอชค่ะ แน่นอนนะคะ เป็นรายการที่คุณผู้ชมจะได้รับรู้ถึงขั้นตอนของการตั้งครรภ์หรือว่าลำดับขั้นตอนความพร้อม แล้วก็รวมไปถึงความสำคัญของการตั้งครรภ์ทำยังไงให้ลูกน้อยของเราออกมาคลอดออกมาพร้อมกับสุขภาพที่ดี แล้วก็ไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ มันเป็นการสำคัญมากที่จะต้องเตรียมความพร้อมของทั้งคุณพ่อและคุณแม่ก่อนตั้งครรภ์แล้วก็ระหว่างตั้งครรภ์ด้วยค่ะ และวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการคลอดธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ไปชมละครของเรากันก่อนเลยค่ะ
สาวคนนี้ท้องแก่แล้วครับกำลังจะคลอดแบบธรรมชาติธรรมชาติ การคลอดแบบนี้อันตรายไหมไปชม
มีเมียเด็กมันก็อย่างนี้ต้องเอาใจหน่อย
โอ้โหมีเมียเด็กเมียท้องด้วยก็ต้องเอาใจเมียกันหน่อย
แต่ว่าฉันง่วงแล้วจ้ะเดี๋ยวฉันขอนอน
ท้องง่วงและแหมนวดดีไง
นอนเลยจ้ะ
อืมนอนท่าไหนดี
โอ้เออนอนนอนนอนอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันนอนหงายแล้วกันนะ
อ่ะได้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 จ้ะได้จ้ะโอ้ระวังระวัง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเฮ้ยใคร
เฮ้ย นอนหงายไม่ได้นะ
แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เออนั่นดิแกมายังไงเนี่ย
อย่ารู้เลยเขาว่ากันว่านอนหงายเนี่ย มันจะคลอดไม่ได้รกมันจะติดหลัง
เอานอนหงายไม่ดีรกติดหลัง
อ๋องั้นฉันนอนคว่ำก็ได้
เออคว่ำก็ได้คว่ำ
นอนคว่ำก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวหลังติดรก
เอาคว่ำแล้ว เอาคว่ำแล้วหลังติดรกอีกเอา
งั้น ฉันนั่งหลับก็ได้
นั่งก็ไม่ได้
นั่งก็ไม่ได้
โอ๊ยอะไรของแกเนี่ย
นั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้แล้วแฟนฉันจะหลับได้ยังไงเนี่ยฮะ
เออ นั่นน่ะสิ
อดทนไว้ก่อน ไว้คลอดแล้วค่อยหลับทีเดียวเลย
เออดีหลับทีเดียวยาวๆไปเลย
เออแนน แล้วแกผ่าคลอดวันไหน แล้วคลอดกี่โมง
ฉันไม่ได้ผ่าคลอดฉันคลอดธรรมชาติ
ฮะ คลอดธรรมชาติ คลอดธรรมชาติคลอดธรรมชาติคลอดธรรมชาติ
เฮ้ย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 แกเพ้อแล้วเพ้อแล้วแกเพ้ออะไรของแกเนี่ยฮะ
มันจะตกใจอะไรเบอร์ใหญ่ขนาดนั้น
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาไม่คลอดธรรมชาติกันแล้ว มันน่ากลัว คลอดธรรมชาติมันอันตราย มันน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยห้ามเร็วห้ามเร็วเฮ้ยแกแกโอเวอร์แล้วเนี่ย
หน้าแก น่ากลัวกว่าอีก
เฮ้ย
ใช่หน้าแกน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย
พูดไปอ่ะ แกสองคนก็ไม่เชื่อ เดี๋ยวฉันนะจะสาธิตให้ดูว่าการคลอดธรรมชาติมันน่ากลัวขนาดไหน
แกนั่นแหละน่ากลัว
มันน่ากลัว น่ากลัว
ยังยัง
น่ากลัวมาก
ยัง
น่ากลัว
โอ้โห
นี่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 
น่า
นี่มันจะน่ากลัวอีกนานไหมเนี่ย
นี่นี่ ใครใครเขาก็คลอดธรรมชาติกันทั้งนั้นแหละมันจะอันตรายตรงไหนฮะ
อุ้ยพูดไปแกก็ไม่เชื่อ งั้นเดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดูว่าการคลอดธรรมชาติอ่ะมันน่ากลัวขนาดไหน
โอ้ยที่น่ากลัวที่สุดในเรื่องนี้ก็คือแกนั่นแหละนั่นน่ะดูสิเนี่ย
น่ากลัว น่ากลัว
ไอ้บ้า เฮ้ยอะไรกัน
เฮ้ยพัดแรงๆหน่อยสินี่ลูกแกจะคลอดอยู่แล้วนะ
โอ้โหคลอดแบบโบราณเหรอเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนการคลอดลูกแบบโบราณที่เราเห็นในละครย้อนยุคเลยนี่
โอ้ยอย่าเพิ่งออกมานะจ้าลูกจ๋า น้ำยังไม่เดือดเลย
โอ๊ย
เฮ้ยแนนลูกแกไม่ยอมกลับหัว
เฮ้ย
อ้าวอ้าวเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันกลับเอง
เออลูกไม่กลับหัวแม่กลับเองก็ได้
เฮ้ย จะบ้าเหรอ
อ้าว
แกจะคลอดลูกทางปากหรือไงนี่มันลูกคนนะเว้ย
อ๋อเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเอา
ฉันมีวิธีบอย
ยังไงยังไงยังไงฮะ
มาช่วยกันดึงลูกแกหน่อยมาเร็ว
ได้เลย
อะไร
มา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 เอาหนึ่งสองสามเอา
อะไรเอาพ่อมาช่วยดึงเฮ้ยดึงได้ด้วยเหรอเนี่ยเอา
หุยเล่ หุยเอ้า
เอาหุยหุยหุยเล่หุยเป็นชาวประมงเรือตังเกได้ไงเนี่ยฮะเฮ้ย
หุยเล่หุยเอ้าหุยเล่หุยเอ้า
นี่มันคลอดลูกนะ
โอเคโอเคโอเค พอแล้วฉันเชื่อแกแล้วว่าคลอดธรรมชาติอ่ะมันน่ากลัวจริงๆ
โอ้โห โอ้ย โอ้จะจะจะ
เฮ้ยยังไม่หมดแค่นี้นะแกรู้ไหมหลังคลอดเสร็จใหม่ๆให้ไปอยู่ท่ามกลางกองไฟแล้วเอาฟางมาสุมแล้วก็จุดเลย
ยังมีอีกเหรอ แหมพอสุกนะเราก็มาแบ่งกันกินได้เลย
หืมนั่นมันไก่อบฟางแล้ว
เฮ้ยคนเขาก็ทำกันแบบนี้
ว้าย
โหถ้ามันน่ากลัวขนาดนั้นอ่ะฉันเก็บลูกอีกสักปีก็ได้
เขาเรียกอยู่ไฟมั้ง
มันลูกคนนะไม่ใช่ลูกช้างมันจะเก็บได้นานขนาดนั้นน่ะ
เออรอปีหนึ่งแล้วค่อยคลอดนะจะบ้าเหรอ
เฮ้ยแนนแกไปนัดหมอผ่าเลยแล้วก็ถ้านัดไม่ได้นะเดี๋ยวฉันผ่าให้เอง
นี่แกเป็นอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ฮะ แกผ่าเป็นเหรอ
เฮ้ยมันก็ไม่น่าจะยากนะคนโบราณเขาบอกว่าใช้มีดผ่าได้
มันไม่ได
โอ้้ยคลอดธรรมชาติแบบเดิมอะดีแล้วฉันเนี่ยไม่น่าเชื่อแกตั้งแต่แรกเลย
เออใช่ไม่น่าเชื่อมันเลย
จะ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 
อืมเฮ้ยแต่ฉันพูดจริงๆนะ ทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยอ่ะ
ยังยัง
ยังดันทุลังอีกไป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 ไหนก็ไปเดี๋ยวฉันทำคลอดเมียฉันเองไปไปไป
เออไปเลยไปไป เออ
แต่ฉันพูดจริงๆนะเนี่ยทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยอ่ะ
โอ้โหจะให้เชื่อยังไงไหวเนี่ยโหแกมาแต่ละอย่างโอ้โห
ยังดันทุลังอีกไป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 ไหนก็ไปเดี๋ยวฉันทำคลอดเมียฉันเองไปไปไป
ไปเลยไปเชื่อแกก็บ้าแล้วแหมคลอดธรรมชาติ้อะมันไม่น่ากลัวหรอกที่น่ากลัวน่ะคือแกต่างหากอะไป
โอ้ไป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 ใจเย็นโอ ไป โอ้ใจเย็นโอ้โหไปเลย
โอ้
มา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 ห
อ้าวุนี่ก็หุยเล่หุยอีก
ยเลยหุยคนเดียวก็ได้มา
โอ้โห ดูจากละครแล้วนะคะ มีคำถามมากมายที่จะมาถามกับอาจารย์หมอวันนี้เลยนะคะ พร้อมกับแขกรับเชิญของเราค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์แพทย์หญิงอาทิตยาสิงห์วงศานะคะ สาขาวิชาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา และน้องจอยชนทิชานวมสุคนค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ ดูจากละครแล้ว หลายท่านคุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะกลัวการคลอดธรรมชาติไปแล้ว
คงเกิดคำถามขึ้นมามากมายเลยล่ะค่ะ
จริงค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมคะการคลอดธรรมชาติไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมา ขอข้อมูลจากอาจารย์กันเลย อาจารย์มีความเห็นว่ายังไงกับการคลอดธรรมชาติคะ
ค่ะ ยินดีมากๆนะคะ การคลอดธรรมชาติเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะดังนั้นคุณแม่โดยส่วนใหญ่มากกว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีภาวะที่แข็งแรงทั้งแม่และลูก ก็จะสามารถคลอดได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะคะ
ค่ะ
อื
อืม
ม
ค่ะ
ซึ่งไม่ไม่ไม่อันตรายด้วยไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นคำถามที่ตอบยากเหมือนกัน ถามว่าไม่อันตรายไหม
<chuckles>
ค่ะ
ในโลกนี้ถามถามกลับว่ามีอะไรที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ
ก็ตอบไม่ได้
อืมไม่มี
ไม่มีเนาะ
เออก็จริง
ค่ะ
ทุกๆอย่างมันจะมีรายละเอียดนะคะ การคลอดธรรมชาติก็เช่นกัน จะต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อธิบายให้ฟังคร่าวๆก็คือด้านแม่แล้วก็ด้านลูกอ่ะ
ค่ะ
อืม
คุณแม่สุขภาพต้องแข็งแรง มีการทำงานของหัวใจและปอดที่ดีนะคะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็มีขนาดเชิงกรานที่พอเหมาะกับตัวของทารกนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ทางด้านลูกเนี่ย ถ้าลูกอยู่ในสภาพที่พร้อมจะคลอดก็จะสามารถคลอดได้
อืม
ค่ะ
ในแง่ของว่าปกติแล้วเวลาทารกในครรภ์อยู่ในท้องเนี่ยจะนอนได้หลายแบบ
ค่ะ
ค่ะ
บางทีเขาก็นอนในแนวตั้ง บางทีก็นอนในแนวขวาง
อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเขานอนในแนวตั้งและเอาส่วนศีรษะเป็นส่วนนำอะค่ะ ก็
อืม
ค่ะ
จะสามารถคลอดได้แต่ยกตัวอย่างเช่น
อา
ถ้าเกิดว่าเขามีส่วนนำเป็นส่วนก้นหรือเท้าหรือแขน
อืม
อืม
อย่างเงี้ยก็จะคลอดธรรมชาติไม่ได้ ก็จะเป็นการผ่าตัดคลอด ก็เลยอาจจะมีคนที่สงสัยว่า
อืม
เอ๊ะ ทำไมของเขาคุณหมอถึงบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้น
ค่ะ
ทำไมบางรายถึง
อืม
เอ่อ ให้คลอดธรรมชาติ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าจริงๆส่วนใหญ่นะคะ
อืม
คุณแม่จะสามารถคลอดได้ด้วยธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
คือเอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์ถ้าจะพูดก็คือว่าการคลอดธรรมชาติอะจริงๆแล้วมันก็ปลอดภัยแหละ
อืม อืม ค่ะ
ใช
แต่ทั้งนี้ทั้ง่นั้นก็ต้องอยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอแล้วมันก็มีหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนอย่างที่เราภาษาชาวบ้านที่เราได้ยินยินกันมาว่าเอ๊ะเด็กกลับหัวหรือยัง
อ
ใช่
ถูกไหมเด็
า
เลย
กก็ต้องกลับหัวก่อนแต่ถ้าเด็กไม่กลับหัวเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ใช่
เป็นเป็นก้นอยู่หรือว่าเป็นเท้าอย่างเงี้ยมันก็
อืม ออก อาจจะออก
ไม่ได
ใช
ลำบาก้ใช่ไหม่คะ ก็เลยต้องผ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือในเรื่องของขนาดค่ะ หลายๆคนก็จะแบบ
อืม
เอ๊ะ ลูก ลูกหนูจะตัวใหญ่ไปไหม หัวใหญ่ไปหรือเปล่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆแล้วขนาดของเด็กเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญอันนึง แต่ขนาดของแม่ด้วย
ค่ะ
ทั้งสองอย่างต้องพอดีกัน
อ๋อ
ต้องมีความ เอ่อ เรียกว่ามี proportion กัน
อืม
ค่ะ
ก็คือศีรษะของลูกต้องพอดีกับเชิงกราน ถึงแม้เขาจะน้ำหนักตัวมาก แต่ถ้าคุณแม่เป็นคนตัวสูง
อืม
มีเชิงกรานที่
ค่ะ
อืม
กว้าง ก็อาจจะสามารถคลอดได้ก็ได้
ค่ะ
หรือใน
อืม
อืม
ทางกลับกัน ทารกในครรภ์มีภาวะที่แบบน้ำหนักตัวกำลังดีเลย แต่คุณแม่
อืม
ตัวเล็ก
ส่วน เอ่อ ตัวเล็ก เชิงกรานแคบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ ความสูงอย่างเดียวก็อาจจะบอกไม่ได้นะคะ
ค่ะ
รูปทรงของกระดูกเชิงกรานก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ซึ่งต้องตรวจในการตรวจภายใน
อื
ดังนั้น
ม
ใครจะคลอดธรรมชาติได้ต้องประเมินโดยการตรวจภายใน ตรวจร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างค่ะ แต่
อ
อืม
ว่าไม่ต้องกังวลในเรื่องนั้นนะคะ
ืม
แพทย์ผู้ดูแลก็จะมีการประเมินแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วหมอพูดตรงนี้ได้เลยว่าส่วนใหญ่จะจะปลอดภัย
ค่ะ
เวลาเราพูดว่าปลอดภัยก็คือด้านแม่ด้านลูกนะคะ
ค่ะ อา
ค่ะ
มีข้อดีหลายอย่างเลยการคลอดธรรมชาติ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ อธิบายเลยแล้วกันนะคะ
อธิบายอยากฟัง
อาได้เลยค่ะ
ใช่การคลอดธรรมชาติค่ะ
เลยค่ะ
ก็คือ เอ่อ ไม่แน่ใจว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่าคนไข้ทุกวันนี้หลายๆคนก็จะมีความกลัวในหลายๆเรื่องเช่นกลัวเจ็บกลัวเอ่อกลัวตอนคลอดบ้างกลัวเสียเลือดบ้างหรือว่า
อืม ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
กลัวทนไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
อืม
เอ่อบอกได้เลยว่าเอ่อจริงๆแล้วตอนที่คลอดธรรมชาติเนี่ยหลังคลอดแล้วคุณแม่จะสบายมากเลยค่ะ
นี่ได้ยินอย่าง
คือ
อืม
นี้ทุกรายเลย
ใช่สบาย
มัน
<laughs>
มาก
จะฟื้นเร็วกว่าคนผ่า
เหรอค่ะ
ใช่สามารถลุกขึ้นเดินได้เลยสามารถให้นมลูกได้แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลย
ค่ะ
อืม
นะคะบางคนแทบจะขอกลับบ้านวันรุ่งขึ้นเลย
วันเลยโอ้โหเร็ว
อ
ใช่ค่ะ
มาก
ืม
ค่ะ
แต่คุณหมอคะอยากรู้เรื่องหนึ่งเวลาเราปวดท้องคลอดแล้วว่าคลอดธรรมชาติแบบเนี้ยค่ะทำไมถึงไม่ได้ยาคะบางทีมันจะหมดปวดจนทนไม่ไหวแล้วก็คือขอยาได้ไหมหรืออะไรเงี้ยระหว่างที่เราปวด
เออ
อ๋อ
ท้องกำลังจะคลอดอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อันนี้กลัวนะเหมือนกันใช่ใช่
อ๋อหมอว่าก็เป็นความเข้าใจที่ผิดจริงๆแล้วมีการระงับความความเจ็บปวดหลายหลายอย่างค่ะมีการได้ยาเหมือนกันนะคะยาแก้ปวดสามารถให้ได้หรือแม้กระทั่งว่าจะขอบล็อกหลังเหมือนเวลาที่ผ่าตัดคลอดก็จะมีการระงับความรู้สึกในการบล็อกหลัง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อ อา อืม ค่ะ
ค่ะ
การคลอดธรรมชาติก็สามารถบล็อกหลังได้เหมือนกัน
อ๋อ
เหมือนกันค่ะ
อ๋อได้เหรอคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็จะมีข้อเสียตรงที่ว่าจริงๆแล้วความเจ็บปวดเนี่ยมันเป็นแรงขับดันที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยมีความรู้สึกอยากจะเบ่งแต่ถ้า
อ๋อ
อ๋อ
คุณแม่ไม่เจ็บไม่ปวดเลย
ค่ะ
ความอยากเบ่งมันก็จะไม่ได้ไม่ได้เต็มที่เท่า
ไม่ได้
อืม
ไหร่
ประสิทธิภาพเต็ม
อืม
ใช
ร้อยถูกไห่มคะ
อืม
หมายถึงในเรื่องพลังอ่ะมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าคุณแม่อาจจะไม่ได้เบ่งซึ่งจริงๆแล้วการเบ่งเป็นเป็นแรงสำคัญมากๆที่ทำให้ลูกคลอดออกมาได้ง่าย
อา
เพราะว่าบางทีโดนยาบล็อกหลังไปมันก็จะเริ่มชา
ประมาณนี้ ใช
ค่ะเราก็ไม่รู้
ใช่ไหมพอชา
่
สึกว่าเราต้องเบ่ง
ปุ๊บแม่ก็ไม่รู้ก็เบ่งแล้วแต่อาจจะยัง
อืม
สบาย
เบ่งไม่สุดอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นแต่ว่าถ้าถ้าไม่ใช่การบล็อกหลังเป็นยาแก้ปวดอะค่ะก็จะมีกรณีพิเศษอีกว่าถ้าปากมดลูกเปิดเยอะแล้วหมายถึงว่าโดยส่วนใหญ่เปิดเกินห้าเซนหรือหกเซนขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ไปอะค่ะมีโอกาสที่ทารกเนี่ยจะคลอดออกมาหลังจากนั้นไม่นาน
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเราฉีดยาให้แม่ยานั้นอาจจะเปลี่ยนผ่านไปสู่ทารกได้ตอนที่ลูกน้อยคลอดออกมาลูกอาจจะเหมือนกับว่ามีการหายใจที่ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าเขาก็
อา อืม
อ๋อ
สลึมสลือเพราะว่ายา
อ๋อ
ก็คือได้ยาเหมือนกันอื
แก้ปวด ใช่
เออ
ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าการเจ็บปวดนั้นเกิดขึ้นได้ยาในช่วงที่ปากมดลูกยังไม่ได้เปิดมากอัน
ม
ค่ะ
อืม
นี้โอเค
อ๋อ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในการดูแลแล้วก็การวินิจฉัยของ
นะคะ
อืม
คุณหมอถูกไหมคะว่า
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าดูปากมดลูกก่อน
อืม
ค่ะ
ถ้าประมาณนี้สามเซนกว่าสี่เซน
แล้วปวด
ใช
แล้วแม่ไม่ไหวแล้วฉีด
ขึ้น่มาอา
ได
ได้แ
อืม
้
ต่ถ้าเกิดสมมุติห้าเซนขึ้นไปก็ต้องเป็นแล้วแต่คุณหมอที่จะ
ค่ะ
วินิจฉัยแล้วใช่ไหมคะว่าฉีดดีหรือไม่ดี
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อโอเค
ประมาณนั้นแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะไม่ว่ายังไงเนี่ยยังไงแพทย์เนี่ยก็จะพยายามทำให้บรรยากาศของการคลอดเนี่ยเป็นไปได้ด้วยด้วยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นความทุกข์ความเจ็บปวดของคนไข้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราจะละเลยแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่มันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นธรรมชาติที่สร้างมาแล้วเนาะ
อืม
อืม
ความเจ็บจะทำให้ความเจ็บคืออะไรก่อนดีกว่าจริงๆความเจ็บมันเกิดจากการที่ภาวะมดลูกมีการบีบตัว
อืม
ค่ะ
อืม
บีบตัวเพราะอะไรเพราะว่ามันถึงเวลาถึงเวลาแล้วตอนนี้ครบกำหนดแล้วลูกน้อยเอ่อมีปอดมีหัวใจ
อืม
อืม
ที่ แข็งแรงพอที่จะออก
สมบูรณ์
ออกมาแล้วอืม
มาแล้วหายใจเองได้แล้ว
อ่า
ดังนั้นธรรมชาติสร้างมาแล้วว่าโอเคตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่มดลูกจะบีบตัวและการบีบตัวนั้นมันก็มาต้องมากพอต้องมีแรงมากพอที่ทำให้เด็กคลอดออกมา
อ๋อ
อ่า
ได้มันก็จะต้องเจ็บเป็นธรรมดา
ค่ะ
นะคะโบราณว่ากันไว้ว่าความเจ็บปวดตอนคลอดเป็นความเจ็บที่เจ็บที่สุดในชีวิตแล้วแ
อืม
ค่ะ
ต่ในขณะเดียวกันก็เป็นความเจ็บปวดที่เต็มไปด้วยความสุข
อื
อืม
นะคะแล้วก็ความภาคภูมิใจทุกคนจะบอกเสมอเลยว่าเฮ้ยคุณหมอตอนที่คลอดเนี่ยมันปวดมากเลยนะหนูหนูเกือบตายแน่แต่
ม อื ม
อืม
พอที่ได้ยินเสียงลูกครั้งแรกแล้วทุกอย่างมันหายไปเลย
หายเลย
ลืมไปหมดเลย
ใช่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะและเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนการผ่าตัดคลอดด้วยเ
อืม
อื
ค่ะ
ม
พราะว่าการผ่าตัดเนี่ยมันก็ก็ชา
ใช่
สบายแล้วก็ได้ยินเสียงอ่ะมันมันดีใจเหมือนกันแต่มันจะคนละอย่างกับการที่เราได้พยายามอยู่เป็น
อืม อืม อืม
จริงจริงจริงของ
เวลาหลายชั่วโมงประมาณ
อืม
หนูเนี่ยผ่าคลอดก็เลยจะไม่ได้ไม่ได้ความ
นี้
ไม่ได้ feel นี้อ๋อ
รู้สึก ใช่ว่าคลอดธรรมชาติเป็นยังไงเพราะว่าพอคนแรกผ่าปั๊บ
ใช่ค่ะ
คนที่สองแล้วคนที่สามก็เลยต้องผ่า
ต้องผ่า
ใช
อันนี้แอบ่ถามนอกรอบได้ไหมคะคุณหมอว่า แล้วทำไมสมมุติเราผ่าคนแรกแล้วคนที่สองเราอยากคลอดธรรมชาติได้ไหมอะ
อ๋อมีบางกรณีได้เหมือนกันนะคะแ
อ่า
ค่ะ
ต่ว่าการผ่าตัดคลอดเนี่ยเท่ากับว่ามันเกิดรอยแผลขึ้นที่มดลูกแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อืม
มดลูกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตำแหน่งที่เราเคยถูกกรีดเข้าไปแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็เย็บกลับเข้าไปอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ถึงแม้ว่ามดลูกจะกลับไปรูปทรงเดิมแล้วแต่ตำแหน่งตรงนั้นมันอาจจะบางลงอาจจะไม่แข็งแรงและทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
เวลาที่มดลูกมีการบีบตัวตอนคลอดเนี่ยแผลผ่าตัดคลอดเดิมอาจจะปริได้แ
อ๋
เป็นอันตราย
พทย์กลัวตรงนั้น
อใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ก็มีบางกรณีเหมือนกันที่เราจะเลือกมีเหมือนกันค่ะเช่นดูแลประเมินและคนนี้เชิงกรานคลอดได้น้ำหนักตัวเด็กคลอดได้ชัวร์
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ปากมดลูกมาเปิดแล้วดู
ค่ะ
อืม
ดูน่าลุ้นประมาณนี้ค่ะแต่ก็มีห้องผ่าตัด
ค่ะ
standby ไว้อยู่นะเพราะว่าบางทีเวลามดลูกปริมันไม่ได้ปริแบบโป๊ะเหมือนเหมือนแบบลูกโป่งแตกมันไม่ใช่มันจะแบบนิดนึง
อื ม อืม ค่อยๆอย่างนี้เหรอคะอืม
ใช่ค่ะแล้วเราก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถคลอดธรรมชาติได้แต่น่ากลัวตรงที่ว่าความน่ากลัวคือเราไม่รู้ว่าคนส่วนน้อยที่จะเกิดภาวะมดลูกปริแตก
อื ม
อืม
ตรงนี้แล้วเสียเลือดมากตกเลือดในท้องเนี่ยจะเกิดกับใครและเราไม่อยากให้เกิดเพราะฉะนั้นแทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพทย์ก็เลยจะแนะนำว่า
ให้ผ่า
อาจใช่ค่ะแต่ไม่ใช่ว่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆแล้วถ้าใครมีใจสามารถขออนุญาตขอลองแบบนี้ได้
ค่ะ อืม
อ
นะประเมินเป็นรายๆไปอย่างนี้ดีกว่า
ืมอืม
อ่า
จอยเคยได้ยินอีกเรื่องหนึ่งคือการคลอดในน้ำค่ะเหมือนเคย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เห็นฝรั่งเขาทำกันที่คลอดเองที่บ้านแล้วก็คลอดในน้ำมัน
เออ
ค่ะ
ปลอดภัยมากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
อืมจริงๆมันก็ปลอดภัยนะคะเพราะว่าเอ่อ
ค่ะ
ทารกในครรภ์เนี่ยจริงๆตอนอยู่ในครรภ์เนี่ยเขาอยู่ในน้ำ
อ่
อ่
เพราะฉะนั้น
า
า
ตอนที่เขาคลอดออกมาแล้วสภาวะที่เป็นน้ำแล้วเป็นสภาวะที่อุณหภูมิเนี่ยกำลังอุ่นๆเหมือนกับอุณหภูมิในร่างกายของคุณแม่
ค่ะ
ลูกก็สามารถเปลี่ยนผ่านมาได้เหมือนกันที่สำคัญจุดเด่นของการคลอดในน้ำคือคุณแม่มักจะสบายเหมือนสปา อารมณ์เหมือนอยู่แบบอุ่นๆแล้วก็อยู่ในท่าที่ตัวเองรู้สึกสบายใจ
อ๋อ อา
ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอลูกออกมาอยู่ในน้ำปุ๊บเราก็จะยกขึ้นมาเหนือพื้นดินแล้วก็เคลียร์ทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้แต่อาจจะไม่ใช่ทุกที่เพราะว่ามันต้องมี
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือมากมายเหลือเกิน
อา ค่ะค่ะอืม
นะคะแต่ปัจจุบันก็มีปรึกษาเหมือนกันค่ะ
ก็มี อ๋อ
แต่อาจจะซับซ้อ้นมากขึ้นกว่า
ก็ได
ค่ะ
คลอดธรรมชาติปกติ
ใช่ ใช่ค่ะต้องเตรียมต้องมีการเตรียมการหลายอย่างแต่ว่าสามารถทำได้
อืม
อื
อืม
ค่ะ
มเอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์คะเดี๋ยวยังมีอีกคำถามอีกมากมายที่อยู่ในใจอยากจะถามมากแต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะสักครู่เดียวค่ะกลับมาสู่เบรกสองของรายการ The Victory Mom นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อแล้วก็น้องจอยชนทิชาค่ะ
ค่ะมา
อ่ามีคำถาม
ค่ะ
ถามถึงเรื่องขั้นตอนดีกว่าค่ะคุณหมอค่ะขั้นตอนของการคลอดธรรมชาติมันจะต้องมี
อะไรคะน้องจอย เออ
step อะไรยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะการคลอดธรรมชาติเอ่อเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจขอแบ่งออกเป็นสามระยะนะกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ระยะที่ยาวนานที่สุดคือระยะแรกค่ะระยะที่ผู้คนจะพูดกันว่าอุ๊ยเจ็บคลอดเจ็บท้องคลอดมันนานเหลือเกินทำไมกินเวลาหลายชั่วโมงขนาดนี้
อืม อา อืม
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ปากมดลูกเนี่ยกำลังจะค่อยๆเปิดตัวจากปิดเท่าแบบประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตรอะค่ะกลายเป็นสิบเซนระยะเนี้ยถ้าเป็นท้องแรกกับท้องหลังๆเนี่ยก็ไม่เท่ากันด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ท้องแรกบางทีอาจจะใช้เวลาประมาณถึงเต็มที่เลยประมาณยี่สิบชั่วโมงได้เลยเหมือนกัน
วันหนึ่งเลย
นะคะ จากใช่จากจากตอนที่เริ่มเล็กๆนะคะปากมดลูกกลายเป็นเปิดทั้งหมดแต่ว่าช่วงแรกจะช้าก็คือจากประมาณแบบช่วง
อืม
สองถึงสาม เซนแรกจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปช่วงนี้ปากมดลูกจะค่อยๆบางลงแล้วก็ตอนแรกมันจะเป็นรูปเออเหมือนรูปกรวยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เปิดอยู่ประมาณสองมิลแต่พอมันค่อยๆบางลงเปิดมากขึ้นเปิดมากขึ้นตอนนี้ค่ะกินเวลาราวนานหลายชั่วโมงแต่เมื่อไหร่ที่ปากมดลูกบางจนเหมือนกระดาษและ
อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มเปิดประมาณสามเซนขึ้นไปอะค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มเปิดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ประมาณเอ่อชั่วโมงละประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนตอนนี้จะกินเวลากินเวลาไม่นานนะคะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ช่วงที่คุณแม่จะปวดมากคือช่วงที่ปากมดลูกเปิดเยอะแล้วเพราะ
อ๋อ
อ๋อ
ฉะนั้นแบบอย่าอย่าเพิ่งตกใจคือที่บอกว่ากินเวลานานอ่ะบางทีช่วงแรกๆอาจจะเป็นภาวะที่คุณแม่มีอาการเจ็บท้องท้องแข็ง
อืมอืม
มดลูกจะมีการบีบรัดตัวประมาณทุกๆ ห้าถึงสิบ นาทีแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่ละครั้งจะยาวนานประมาณสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีนอนดูทีวีต่อได้อ่าสักพักสักพักขึ้นใหม่ละสิบนาทีเป็นใหม่อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะระยะนี้จะยังสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้
อืม อืม อืม
ยังไม่ทรมานมากว่างั้นเถอะคุณ
ลุกเดิน ใช
อืม
หมอ่นะ
ใช่ค่ะลุกเดินเข้าห้องน้ำได้ประมาณนี้ค่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ปากมดลูกเริ่มบีบเอ่อเอ่อมดลูกเริ่มมีการบีบรัดตัวถี่ขึ้นทุกสามนาทีหรือทุกสองนาทีประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
มันจะมีการบีบที่ยาวนานเกือบเกือบนาทีตอนนี้คุณแม่จะเริ่มรู้สึกไม่สุขสบายแล้วจะรู้สึกว่าอยากจะนอนเอนหลังอยากจะนั่งประมาณนี้ค่ะหรือบางคนก็อาจจะมีการนวดเพื่อช่วยให้ตัวเองผ่อนคลายนะคะในระยะนี้จะมีเทคนิคว่า
อ๋อ อืม อืม
การฝึกหายใจ
อ๋อ
จะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
การฝึกหายใจในที่นี้คือการหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็พ่นลมหายใจออกทางปาก ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อืม
มันจะทำให้รู้สึกเหมือนมีสมาธิ มีสติ
ค่ะ
แล้ว
อืม
อืม
ก็เข้าใจตัวเอง เข้าใจธรรมชาติ
ไม่ panic
อื
ใช่
นะไม่ panic เพราะไม่งั้น
ม
ใช่ค่ะ
ก็พอบีบรัดมากๆถี่ขึ้นถี่ขึ้น
อาจจะอาจจะตกใจ
เออ
ใช่ แล้วก็แบบอาจจะแบบอาจจะต้องกรีดร้องออกมาเพื่อระบายความรู้สึกนั้นออกมาประมาณนั้นนะคะ
<laughs> ใช่ เออ
แต่ความจริงที่เรามองเห็นกันว่าคนไข้คุณแม่มีอาการเจ็บท้องมากๆเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมักจะเป็นช่วงที่ปากมดลูกเริ่มเปิดเยอะแล้ว ทารกจะเริ่มมีการเคลื่อนตัวลงต่ำ
อืม
จากตอนแรกอยู่เหนือเหนือระดับหัวหน่าว
ค่ะ
จะค่อยๆมุดลงเข้าสู่เชิงกราน ตอนนี้ความรู้สึกจะเป็นความรู้สึกปวดหลัง
อ
อาจจะเริ่มร้าว
อืมื
ม
ลงขาหนีบ หรือบางคนบอกว่าอุ้ยรู้สึกเหมือนแบบอยากอุจจาระรู้สึกแบบ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเพราะว่าศีรษะลูกเริ่มเคลื่อนตัวจนไปเบียดกระเพาะปัสสาวะ
อืม
แล้วก็เบียดทวารหนักเบียดลำไส้แล้วประมาณนี้
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้คือระยะที่หนึ่งนะคะ
เอายังไม่สอง
ที่
อันนี้หนู
เลยเหรอคะ
ใช่ อันนี้คือแบบ
นี่หนูนึกว่า
มีสามระยะตายดีกว่า
มันกินเวลา มันกินเวลานิดนึง แต่ว่ามันก็จะผ่านไป
ค่ะ
อย่างที่บอกคือถ้าใครต้องการยาแก้ปวดก็สามารถขอได้ในช่วงนี้
ในระยะแรกอ่
ใช่
อื
า
ใช่ค่ะถ้าเกิดมีการบล็อกหลังก็จะมีการบล็อกหลังในระยะนี้นั่นแหละนะคะ
ม
อ๋อ
อืม
เข้าสู่ระยะที่สอง
ค่ะ
ระยะที่สองจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อปากมดลูกเปิดเต็มที่ โดยทั่วไปในทางเทคนิคเราพูดว่าปากมดลูกเปิดสิบเซนแล้วอ่าตอนนี้
อืม
อืม
คุณหมอก็จะตรวจภายในแล้วก็อ่าคราวนี้คุณแม่พร้อมเบ่งได้ละ ก่อนหน้านี้เวลาเจ็บท้องอ่ะอย่าเพิ่งเบ่ง
อืม ห้ามเบ่งอ๋อ
ใช่ เพราะว่า
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปากมดลูกยังเปิดไม่หมด ถ้าเกิดเราเบ่งเนี้ยอาจจะมีการฉีกขาดหรือบวมได้ มันยังไม่ถึง
อ๋อ
อ๋อ
เวลา ปากมดลูกเป็นเหมือนประตูบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทารกจะออกแล้ว แต่ประตูยังไม่เปิด ถ้าเราพยายามไปเบ่งมันก็มีแต่ประตูจะพังลงมา
เดี๋ยวทะลุออกมา
อืมอืม
ใช่ดังนั้นเราต้องรอ
อืม
รอให้ถึงเวลาก่อน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดปากมดลูกเปิดหมดแล้ว คุณหมอให้สัญญาแล้วคราวนี้จะเป็นเข้าสู่ระยะการคลอดคือระยะที่สอง
ค่ะ
อืม
นะคะ ระยะนี้โดยทั่วไปอย่างมากกินเวลาไม่เกินสองชั่วโมง แต่ถ้าเป็นท้องแรกกินเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
อืม โอ้
อืมอ๋อท้องแรกจะคลอดง่ายกว่าเหรอคะคุณหมอหมายถึงจะ
เอาจริงๆนะคะ เอ่อท้องแรกกินเวลาไม่เกินสองชั่วโมงแต่ว่าท้องหลังๆจะกินเวลาไม่เกินหนึ่ง
อ๋อสองชั่วโมง อ๋อโอเ
อ๋อโอเค
ชั่วโมง
ค
ค่ะ
อืม
ก็เอ่อบอกเลยว่าจริงๆแล้วบางคนอาจจะใช้เวลาแค่ห้านาทีด้วยซ้
อุ้ย
มันไม่มีทางกำหนดได้นะคุณหมอเนาะ
ำมัน ใช่
เออ
ใช่ไหมคะ
ค่ะที่หมอพูดว่าหนึ่งหรือสองชั่วโมงนี่คือแม็กซิมัม
อ๋
นะคะ ไม่ต้องตกใจ
อ๋อ
อ
นะบางคนคือถ้า
หนูต้องเบ่งสองชั่วโมงเลยเหรอคะคุณหมอ่ไม่ไหว
ใช
ไม่ค่ะอาจจะแค่ห้านาที
เดี๋ยวนะ
อ๋อโอเค
ไง
อาจจะแค่ห้านาทีก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณแม่แบบมีความตั้งใจที่ดี
เออ
อืม
มีพลังใจนะคะ แล้วก็ลูกให้ความร่วมมือในที่นี้คือลูกอยู่ในท่าที่
อืม ค่ะ
พร้อมจะ
พอดีเลย
อื
พอดีเลย
ม
บางทีถ้าเกิดลูกนอนเอียงอาจจะต้องใช้เวลาเบ่งนานกว่าลูกจะหมุนศีรษะด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าลูกนอนเอาศีรษะลงแล้วจะคลอดได้หมดทุกๆทางนะคะ
อืม
ท่าที่ดีที่สุดคือท่าที่ลูกค่อนข้างจะนอนคว่ำหรือคว่ำ
อ๋อ
อืม
คว่ำหันไปทางซ้ายหรือขวา แต่ถ้าเกิดว่าลูกนอนหงายหน้า คุณแม่อาจจะต้องเบ่งนานหน่อยเพราะว่าลูกต้องหมุนก่อนการหงายหน้าเป็นท่าที่คลอดยาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่าประมาณนี้
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคุณหมอ
ต้องนอนคว่ำ
ตรวจภายในตรวจภายในจะรู้
อ๋อคือคุณหมอจะต้อง
ต้องเช็คอยู่ตรง
ดูเช็ค
ใช
นั้นอื่
ใช่
โอ้
ม
ค่ะ
ยตายแล้วมหัศจรรย์จังเลยเนาะ
อ
ใช่ค่ะดูแล้วดูแล้วสามารถที่จะประเมินได้เลยว่าอ๋อตอนนี้ลูกอยู่ในท่าที่คว่ำหน้าหันศีรษะไปทางซ้ายนะคะในการเราจะคลำจากเอ่อกะโหลกศีรษะของลูกอะค่ะกะโหลกเด็กไม่รู้ว่าเคยเคยมีใครคลำลูกหลานไหมมันจะมีกะโหลกศีรษะจริงๆแล้วมันยังปิดไม่หมด
ื ม อืม อ่ายัง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
มันจะเป็นรอยใช่
นิ่มๆเหรอคะ
ตรงเนี้ยที่มันจะเป็นแบบเออนิ่ม
ค่ะจะเป็นนิ่มๆนิ่มๆใช่เราจะรู้ว่าอ๋อศีรษะลูกอยู่ทางนี้จะเป็นตัวที่บอกเราได้
อืม อ๋
ๆอ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
อ
มหัศจรรย์จังเลยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเบ่งได้ดี ลูกอยู่ในท่าที่เหมาะสมพอดีนะคะ
ค่ะ
เบ่งเบ่งได้ดีไม่พอนะคะ ต้องเบ่งนานพอด้วย เคยได้ยินไหมคะคำว่าสูดกลั้นแล้วเบ่ง คุณแม่ต้องหายใจเข้าลึกๆให้เต็มปอดเลย เพื่อกลั้นหายใจได้นาน กลั้นไว้แล้วเบ่งออกมา
ให้หมด
เต็มที่เลยนะคะ
อืม
ตอนเบ่งออกมาต้องเบ่งในทิศทางที่เหมาะสม เบ่งลงก้น บางคนเบ่ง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 ขึ้นหน้าหน้าแดงหมดเลย
อ๋อ <chuckles> อ๋อไม่ได้
อันนี้แรงมันจะไม่คือแรงมันจะไม่ไป
อ่า เออเออมันจะไม่ไป
เออต้องแบบตั้งใจมีสมาธิแล้วก็เบ่งเบ่งลง
<laughs> เบ่งลงข้างล่างอืม
ข้างล่างเบ่งลงก้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือหมอคิดว่าการที่ศึกษาข้อมูลก่อน
ค่ะ
อืม
ดูไว้ก่อนล่วงหน้าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยคุณแม่ก็จะได้ไม่ตกใจแล้วก็ทำได้
อืมอ
ประมาณนั้นื
อืมอืม
ม
นะคะแล้วก็ในช่วงระยะที่สองเนี่ยเมื่อถึงเวลาและลูกก็จะคลอดออกมาพอลูกคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยินเสียงร้องครั้งแรกของลูกแล้วทำไม
อืม
อืม
เด็กต้องร้องไห้ทำไมเด็กต้องมีเสียงร้อง
ค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ปอดของเขาขยาย
ค่ะ
ตอนแรกเขาอยู่ในน้ำ
อ๋อ
ในปอดของเขาเต็มไปด้วยน้ำคร่ำ
อ่า
อืมอืม
นะคะแต่ว่าพอลูกคลอดออกมาเนี่ย การร้องของเขาจะทำให้น้ำในปอดหายไป แล้วก็กลายเป็นปอดที่มีลม
อ
นะ เพราะฉะนั้นไม่
อืม
ืม
ใช่ว่าลูกทุกข์ใจไม่โอเคไม่สุขสบายแต่ว่า
เอะอะร้องไห
<laughs>
ใช้่ใช่ค่ะ
เนาะ
น้องอยากหายใจ
ใช่ค่ะ ดังนั้นลูกยิ่งร้องดีเนี่ยหมอเด็กแล้วก็หมอสูก็จะยิ่งดีใจว่า
<chuckles>
แฮปปี้
อืม
ใช่ตัวก็จะแดงแล้วก็แบบอยู่ได้ในเวลาต่อมา
อื
ค่ะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
ม
ยังไม่หมดนะคะอันนี้ก็เป็นระยะที่สอง
ยัง
แต่ว่า
<laughs>
ที่หมอพูดมาทั้งหมดเนี่ยช่วงเวลาที่ยากที่สุดได้ผ่านไปแล้ว หลังลูกคลอด
อ๋อ
พอหลังหลังคลอดลูกปุ๊บทุกคนก็จะรู้สึกโล่งแล้วก็รู้สึกเหมือนล่องลอยในความฝัน
ค่ะ อืม
เหตุผลเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอนโดฟินแห่งความสุขจะหลั่งออกมา
ค่ะ
อืม
ทำให้คุณแม่รู้สึกสบาย ฟังนอนฟังเสียงร้องของลูกเคลิ้มๆประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ระยะที่สามเป็นระยะที่มีการคลอดรกค่ะ อันนี้จะง่าย
อืม
เพราะว่ารกจะมีขนาดเล็กๆ น้ำหนักแค่ประมาณหนึ่งในห้าของลูกเองค่ะถ้า
ค่ะ
อืม
คลอดลูกได้คลอดรกก็จะตามมาได้ไม่ยาก
ไม่ใช่เรื่องยากละ
ก็คือเราต้องเบ่งอีกทีเหรอคะคุณหมอหรือว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ นิดนึง นิดนึง ไม่ได้แรงเท่านะคะ ก็ใช้เวลาเต็มที่ประมาณ สามสิบ นาทีหลังจากนั้น
อืม
หมอก็จะบอกว่าคุณแม่เบ่งอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็แป๊บเดียว คราวนี้พอรกคลอดก็เป็นอันสิ้นสุดกระบวนการคลอดแล้วนะคะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เอ๊ะหมอไม่ได้ลูกไม่ได้ออกมาพร้อมรก
ใช่ค่ะลูกลูกกับรกจะเชื่อมกันด้วยสายสะดือแล้วรกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ยึดเกาะกับผนังมดลูกเพื่อดูดอาหารดูดเลือดดูดออกซิเจนจากแม่ดังนั้นมันจะมีความแน่นในระดับหนึ่ง
อืม อืม
อ
มันมันก็เลยไม่ได้หลุดออกแบบล่อนออกมาแบบพร้อมลูกใน
ืม ง่ายๆ
อื
ทันทีใช่ค่ะ
ขนาดนั้นนะคะ
ม
ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะว่าตอนที่ลูกคลอดออกมาเนี่ยถ้ารกลอกออกมาทันทีเนี่ยลูกจะเหมือนกับขาดเลือดเกิดแบบทันทีมากเกินไปให้เขาคลอดออกมาแล้วได้ได้เลือดจากแม่แบบหนึ่งก่อนระหว่างที่เขากำลังร้องในช่วงประมาณแบบเกือบเกือบ
อ๋อ อืม
อ๋อ
หนึ่งนาทีแรก
อืมอืม
ค่ะ
ให้เขายังมีเส้นสายที่เชื่อมต่อกับแม่ต่อก่อน
อ๋
ค่ะ
นะคะหลังจากนั้นแพทย์จะทำการตัดสายสะดือนะคะแล้วก็
อ แต่สายสะดือ
อืม
เคลียร์ airway หรือว่าเอ่อเคลียร์มูกเคลียร์สารคัดหลั่งทางปากและจมูกให้ลูกเนี่ยหายใจได้โล่งขึ้น
อืม
อืม
ก่อนที่จะเช็ดตัวให้แห้งไม่งั้นเขาจะเขาจะหนาวเนาะ
อืม
อืม
คือตอนอยู่ในท้องเขาจะอุณหภูมิประมาณอุ่นๆกำลังดีเลย
อืม
ค่ะ
เราก็จะห่อตัวเขาแล้วพาไปเช็ดตัวประมาณนี้ค่ะแล้วก็ดูแลขั้นตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
โดยโดยโดยกุมารแพทย์นะคะส่วนของคุณแม่ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่หลังคลอดรกหมอก็จะเช็คช่องทางคลอดแล้วนะคะการเช็คช่องทางคลอดก็จะ
อืม
อืม
ดูช่องคลอดดูว่าเสียเลือดเยอะไหมมีอะไรต้อง
ค่ะ
อืม
ดูแลไหม
ค่ะ
มดลูกในตอนนั้นเนี่ยจะต้องมีการหดรัดตัวที่ดีแล้วก็
ค่ะ
อืม
จะได้ปลอดภัยนะคะดังนั้น
อื
อืม
ม
กระบวนการทั้งหมดก็คือจริงๆกินเวลาไม่นาน
ค่ะ
อืมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจ โอ้โห
ค่ะ
เป็นการคุณหมอให้ข้อมูลได้ละเอียดมากแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ
<laughs> มากค่ะ
การคลอดธรรมชาติไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอย่างที่คิด
ค่ะ
เพราะ
ใช
อืม
ฉะนั้นคุณผู้ชมคนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ตัดสินใจว่าอยากจะคลอดธรรมชาติก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์
่
แล้วก็อยู่ในการควบคุมดูแลของคุณหมอ เมื่ออยู่ใกล้แพทย์ทุกอย่างจะสบายแน่นอนนะคะ วัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เวลาหมดแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์แพทย์หญิงอาทิตยาสิงห์วงศานะคะ สาขาวิชาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา แล้วก็น้องจอยชนทิชานวมสุคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากค่ะขอบ
ค่ะ
ะ
แล้วก็
คุณอีก
ขอบคุณค่ะคุณ
พวก
ครั้งค่ะ
หมอ
เราสามคนต้องลาไปก่อนนะคะ อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ